สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับ ชาวราศีพฤษภถือได้ว่าเป็นราศีที่สองของปีโหราศาสตร์และเป็นที่รู้จักในสัญลักษณ์ของงัวชาวราศีพฤษภเป็นคนซื่อสัตย์มัธยัสถ์ใจดีและมีลักษณะของคนที่ดูดีมีเสน่ห์ มีเสียงที่น่าชวนให้ฟังถ้าต้องการแรงงานในการเก็บเกี่ยวผลไม้แล้วก็ชาวราศีพฤษภจะเป็นคนแรกที่ไปช่วยอย่างแน่นอนและเต็มที่ชาวราศีพฤษภรักทุกอย่างที่ดีและสวยงามและพวกเขามักรายล้อมไปด้วยสิ่งต่างๆที่น่าพึงใจผู้คนที่เกิดในราศีพฤษภมักชอบอะไรที่กระตุ้นความรู้สึกและสัมผัส สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ อาจารย์จะมาเปิดไพ่ทำนายดวงนะครับในครึ่งปักหลังของเดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2564 นี้ มาดูว่าพวกท่านจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังรับชมนะครับอาจารย์ต้องขอเกริ่นไว้ก่อนทุกๆคลิปว่าการทำคลิปอย่างนี้นะครับเป็นการทำนายแบบทั่วไปนะครับไม่ได้ทำนายดวงของท่านใดท่านหนึ่งดังนั้นแล้วก็อาจจะมีตรงกับท่านบ้างและก็ไม่ตรงกับอีกหลายๆท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอให้ทุกท่านรับแต่สิ่งดีๆรับแต่พลังงานบวกกลับไปนะครับ และ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับก็มี FC มีผู้ติดตามหลายๆท่านนะครับมีคอมเมนต์เข้ามาว่า ดวงบอกว่าจะดีก็ไม่เห็นดีสักที ยังไงก็ขอให้ทำความเข้าใจว่าถึงแม้ว่าจะเกิดในราศีเดียวกันก็ใช่ว่าจะดีเหมือนกันทุกๆคนนะครับมันขึ้นอยู่กับห้วงเวลาของการเกิดของท่านด้วยนะครับ และการทำนายในรูปแบบที่อาจารย์ทำนายนี้อาจารย์จะพยายามดึงแต่สิ่งที่ดีมาทำนายให้รับฟังกันนะครับจะไม่พูดเรื่องลบๆเนื่องจากว่าสถานการณ์ในปัจจุบันนี้บ้านเมืองเราก็แย่อยู่แล้วคนส่วนมากก็คิดลบอยู่แล้วดังนั้นอาจารย์ทำได้ก็แค่อยากจะช่วยเติมพลังบวกให้นะครับเพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปนะครับ เรามาเริ่มทำนายตามหัวข้อเลยนะครับ ว่าชาวราศีพฤษภในช่วงปักหลังนี้เป็นช่วงแห่งการกอบโกยดวงเรื่องการเงินของท่านโดดเด่นเป็นอย่างมากนะครับ ดวงช่วงนี้ของท่านนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเงิน มีความโดดเด่นค่อนข้างมากท่านมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนจากโปรเจกต์จากงานที่ท่านได้เจรจาสื่อสารเอาไว้นะครับจะเกิดความสำเร็จจะเกิดเขาเรียกว่าการติดต่อการประสานงานได้ร่วมมือร่วมลงทุนทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างนะครับ สิ่งเหล่านี้จะสำเร็จได้ด้วยปากด้วยฝีปากของท่านเองนะครับแต่ก็อย่าชะล่าใจนะครับมันก็มีรายจ่ายเข้ามาพร้อมกับรายรับนะครับดังนั้นแล้วท่านควรหมุนเงินให้ดีนะครับ เรียกได้ว่าถึงจะมีรายรับเข้ามาก็อย่าชะล่าใจอย่าเพิ่งใช้เงินอย่าเพิ่งดีใจมากให้เก็บเงินไว้ในอนาคตด้วยจะดีอย่างมากเลยนะครับ การงานของท่านในช่วงนี้นั้นท่านนั้นจะได้รับงานมาจากหลายช่องทางนะครับ เจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างให้ความเมตตาค่อนข้างให้ความช่วยเหลือนะครับ มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะดีมากๆขนาดนั้นเลยนะครับเอาเป็นว่าท่านจะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะดีขึ้นจากแต่ก่อนไม่มากก็น้อยนะครับ แต่ถึงยังไงถึงจะมีงานเข้ามาเยอะท่านก็ยังเกิดความเครียดอยู่เล็กน้อยเกิดความจุกจิกใจในการทำงานอยู่เล็กน้อยเนื่องจากว่าผู้บังคับบัญชานั้นคาดหวังผลงานที่เขาเรียกว่ามีประสิทธิภาพมากจากท่านนะครับ และสำหรับใครหลายๆคนที่ทำงานในด้านของออนไลน์นะครับช่วงนี้ก็จะมีความโดดเด่นขึ้นมาเป็นอย่างมากเลย เรามาต่อกันในเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพในช่วงนี้ให้ระวังเรื่องของการนอนไม่เพียงพอนะครับพักผ่อนไม่เพียงพออาจจะเป็นไข้ตัวร้อนได้และที่สำคัญก็ให้ระมัดระวังนะครับโรคระบาดที่กำลังระบาดอยู่นี้อย่าประมาทนะครับให้พยายามเซฟให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะครับ และสุดท้ายในเรื่องของความรักนะครับเรื่องของความรักในช่วงนี้สำหรับคนโสดนะครับท่านมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ตรงสเปคเข้ามาให้ความสนใจเข้ามามีปฏิสัมพันธ์ก็เรียกว่ามาทำความรู้จักกับท่านนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เข้ามาที่จะสานสัมพันธ์ยาวกับท่านนะครับถึงแม้ว่าเขาคนนั้นจะถูกใจท่านมากแค่ไหนแต่เขาก็จะแค่เข้ามาทำความรู้จักกับท่านแค่ผิวเผินเขาเรียกว่าคุยกันไม่นานเดี๋ยวเขาก็หายไปนะครับ ดังนั้นแล้วก็ให้ท่านต้องยับยั้งชั่งใจไว้นะครับอย่าเพิ่งปล่อยใจไปหลงรักเขาอาจจะเจ็บปวดได้ และสำหรับคนมีคู่ในช่วงนี้นะครับท่านทั้งสองจะโฟกัสในเรื่องของการทำงานการหาเงินซะมากกว่าไม่มีเวลาให้กันเหมือนแต่ก่อนดังนั้นแล้วขอให้ทุกท่านนะครับที่มีคู่ให้เข้าใจซึ่งกันและกันว่าสถานการณ์ช่วงนี้เราต้องทำงานเราต้องหาเงินเพื่อเลี้ยงครอบครัวก่อนนะครับเรื่องส่วนตัวแค่มองตาก็ให้รู้ใจหากเหนื่อยก็ให้เขาเรียกว่าปลอบประโลมกันก็จะเป็นการดีที่สุดนะครับ เอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือภาพรวม ในดวง ครึ่งเดือนนี้นะครับครึ่งเดือนหลังของเดือนนี้ของท่านนะครับหากท่านฟังแล้วรู้สึกว่าดีต่อใจรู้สึกว่ามีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้ชาวราศีพฤษภชาวราศีเดียวกับท่านนะครับได้มีโอกาสรับชมรับฟังนะครับ สุดท้ายก่อนจะจากขอให้ทุกท่านนะครับจงมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับปราศจากโรคร้ายสิ่งที่ไม่ดีอย่าได้มาใกล้ท่านและคนในครอบครัวนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ